จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋สวัสดีค่ะ วันนี้เจี๊ยบมีสาระดีๆ เกี่ยวกับสมุนไพรมาฝากค่ะ แต่เรามาดูกันสิคะว่าเป็นต้นอะไร นี่เลยค่ะ ต้นนี้ค่ะ เห็นกันไหมเอ่ย เห็นกันไหมคะ ต้นนี้จะชื่อเจ้าว่าเจ้าต้นเนียมหอมค่ะ เป็นสมุนไพรและก็เป็นไม้ใบที่มีกลิ่นหอมเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ ใบเขาจะกลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายใบเตยค่ะ แต่เจ้าใบเนี้ยเขาสามารถรีดความหอมได้เพิ่มมากขึ้น ด้วยการนำไปย่างไฟอ่อนๆ หรือรีดด้วยเตารีด แต่ก่อนนำไปรีดเราควรล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้ง จากนั้นก็นำไปรีดเพื่อให้กลิ่นหอมเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยก็จะเป็นสมุนไพรที่ช่วยเรื่องภูมิแพ้ได้ค่ะ แล้วก็สามารถช่วยลดไข้ระบายความร้อนได้ค่ะ ถ้าเราเอาไปรีดให้หรือย่างไฟให้แห้งแล้ว เราก็สามารถนำไปใช้ในตามความต้องการ เช่น ไว้ในตู้เสื้อผ้า ไว้ในห้องนอน ไว้ในรถยนต์ หรือนำไปทำกับข้าว เช่นใส่หุงข้าว ข้าวก็จะหอมกลิ่นแบบฟินๆเหมือนใบเตยอะค่ะ แต่ว่าเจ้าตัวใบเนี้ยเขาจะมีกลิ่นหอมมากกว่าใบเตย หรือเรานำไปใส่น้ำร้อนดื่มเพื่อเป็นชาเพื่อสุขภาพก็ได้ค่ะ แล้วก็ในสมัยโบราณเขาผู้เฒ่าผู้แก่นิยมนำไปเจ้าใบเนี้ยไปทำน้ำอบน้ำปรุงเขาก็จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว แล้วก็ บางคนบางท่านสามารถบางท่านนำไป บางท่านนำไปดองเหล้าค่ะ ก็จะใช้4-5 ใบไปย่างไฟอ่อนๆให้หอมหรือว่าขยี้แล้วก็ใส่ลงไปในขวด ก็จะทำให้เหล้ามีกลิ่นหอมเพิ่มมากขึ้นค่ะ รสชาติอร่อยขึ้น ก็เป็นสมุนไพรดีๆ อีกหนึ่งตัวที่แนะนำว่าน่าจะมีปลูกติดไว้ เพราะว่าเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็เป็นไม้สมุนไพรโบราณที่หายากแล้วก็บางท่านก็ไม่ค่อยรู้จักแล้ว ต้นเจ้าเนียมหอมค่ะ ใบมีกลิ่นหอมใบไม้ที่มีกลิ่นหอมที่มีเอกลักษณ์ที่ควรอนุรักษ์กันไว้นะคะ วันนี้ก็มีสาระดีๆมาฝากแค่นี้นะคะ ไว้โอกาสหน้าเรามาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย นี่ค่ะ เนียมหอม เนียมหอม บ๊ายบาย